สวัสดีค่ะ
ครับสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางพาเพื่อนๆและผู้ชมนะครับ เยี่ยมชม วัดสองสามวัดยังไงก็ติดตามกันให้จบคลิปนะครับสำหรับวันนี้ ผมอาจารย์นัทเป็นผู้บรรยายอาจารย์หญิงเป็นผู้นำพาเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่ที่วัดบางกระดานอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพร กับองค์พระไภสัชยพุทธเจ้านะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณ วัดบางกระดานของอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา องค์ใหญ่มากเลยนะครับ อยู่บริเวณกลางทุ่งนะครับ เป็นธรรมชาติมากสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่ ชอบท่องเที่ยวไปตามวัดสถานที่วัดต่างๆ เราก็อยากจะขอชวนเชิญนะครับ ถ้ามีโอกาสก็เดินทางติดตามพวกเรามานะครับ ที่ วัดบางกระดานแห่งนี้นะครับ เพราะว่าวัดบางกระดานนี้ก็เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งของอำเภอบางคล้านะครับ ก็อยู่ในระหว่าง รอยตะเข็บติดต่อของอำเภอบางคล้ากับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางพาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชม ครับเราก็มีโอกาสพาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ ขององค์พระที่วัดบางกระดานนะครับสำหรับคลิปนี้ ไม่มีอะไรมาก เราพาท่านมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดนะครับ ก็มาดูองค์พระกันด้วยความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระ ถ้ามีโอกาสแล้วก็ติดตามพวกเรามานะครับ เราก็อยากจะขอชวนเชิญเพื่อนๆและท่านผู้ชมท่านใดที่มีความสนใจ นะครับ เราก็มาติดตามองค์พระองค์อะไรต่างๆกันนะครับ เดี๋ยวหลังจากเสร็จจากวัดบางกระดานแล้ว เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมไปที่สถานที่ของวัดอื่นต่อไป ยังไงก็ช่วยกันติดตามและเป็นกำลังแรงใจให้กับอาจารย์หญิงด้วยนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมา อยู่ที่บริเวณสถานที่ของวัดบางกระดานด้วยกันนะครับช่วงนี้เราก็ติดตามกันไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณสถานที่ของวัดเสม็ดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็สถานที่ของวัดเสม็ดเหนือ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชม เยี่ยมชมองค์พระน้อมสักการะบูชาขอพรกันไปในตัวเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ เราคิดว่าเรามาชมเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีองค์พระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมากราบไหว้ขอพรนะครับ แล้วก็มีองค์หลวงพ่อพุทธโสธรที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารพระแห่งนี้นะครับ วันนี้ผมอาจารย์นัทและอาจารย์หญิงก็มีโอกาสพาเพื่อนๆและผู้ชมมานะครับ มาไหว้พระมาขอพร สำหรับเพื่อนๆที่ มีความทุกข์มีความลำบากนะครับเราก็ขอแนะนำว่าถ้ามีโอกาสก็เดินทางไปทำบุญตามวัดเพื่อความสบายใจนะครับ สร้างบุญสร้างกุศลกันนะครับ บริเวณสถานที่ตรงนี้ก็เป็นบริเวณภายนอกสถานที่ภายนอกของวิหารก็เป็นของวัด เสม็ดเหนือนะครับ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพระศิวลีประดิษฐานอยู่ที่บริเวณด้านหน้าโบสถ์นะครับ เยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆแล้วถ้าเพื่อนๆมีโอกาสก็ติดตามกันไปนะครับ เราก็จะขอเป็นสะพานบุญนะครับ อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทขอเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้เยี่ยมชมกันถ้ามีโอกาสก็เดินทางติดตามกันไปตามวัดนั้นๆนะครับ เพราะว่าในยุคนี้ปัจจุบันนี้เราก็ต้องขยันสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ เพื่อ เป็นสะพานบุญของเรานะครับ ทอดสะพานบุญกันไปเรื่อยๆ เราก็เดินตามสะพานบุญกันไป วัดเล็กวัดน้อยวัดใหญ่นะครับทำบุญมากทำบุญน้อยขอให้เราตั้งใจทำได้บุญได้กุศลทั้งนั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนๆและผู้ชม ได้ดูได้ชมได้ติดตามกันนะครับ ถ้ามีโอกาสแล้วก็ ไปเยี่ยมเยียนตามวัดนะครับ ไปทำบุญ ไหว้พระปิดทองพระเพื่อเป็นการขอพร หรือจะเป็นการทำบุญถวายสังฆทาน ทำบุญใช้หนี้สงฆ์นะครับ ทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟก็ไปทำกันนะครับ ตามอัตภาพ เราทำแล้วบุญกุศลนี้ไม่ไปไหน ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสพาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดนะครับ เพราะว่าวัดแต่ละวัดนี้ก็ยังมีความเจริญไม่เหมือนกันนะครับ บางวัดก็เจริญมาก บางวัดก็เจริญน้อยนะครับ มิฉะนั้นวัดที่เจริญแล้วหรือยังไม่เจริญไม่สำคัญนะครับ ขึ้นอยู่กับจิตใจของพี่น้องสาธุชนนะครับ ท่านผู้ใจบุญท่านที่มีจิตเป็นอันกุศล ผู้ที่เจริญแล้วก็ขอเชิญนะครับ ถ้ามีเวลาก็เดินเข้าเขาเรียกว่ามีเวลาแล้วเดินทางเข้าวัดนะครับ ไปทำบุญใส่บาตรไปทำบุญต่างๆทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์เป็นรายการบุญต่างๆ ที่ตามวัดมีก็ขอเชิญนะครับ หรือว่าจะไป ถวายดอกไม้ธูปเทียนให้แก่องค์พระก็ตามความสะดวกนะครับ วันนี้อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็ขอเป็นสะพานบุญ ให้กับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็มาอยู่ที่วัดบางไทรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วัดบางไทรนี้ก็ มีพญาครุฑมีท้าวเวสสุวรรณที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมากราบไหว้ขอพรกันแล้วมีโชคมีลาภกันเยอะเลยที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะพาผู้ชมไปเยี่ยมองค์หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ องค์ใหญ่ แล้วมีความศักดิ์สิทธิ์มาก ก็ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณวัดบางไทรแห่งนี้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงที่บริเวณท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมถ้ามีโอกาสนะครับ ก็เดินทางมา ที่วัดบางไทรกันสักครั้งนะครับ เรามาน้อมสักการะบูชาขอพรกับองค์หลวงพ่อพุทธโสธรที่มีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณ ในวัดนี้นะครับ เป็นองค์สีเหลืองทอง องค์ใหญ่มากนะครับ ฐานสีแดง สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่มีจิตศรัทธาต้องการอยากทำบุญร่วม กับทางวัดนะครับ ถ้ามีโอกาสแล้วมาได้เลยนะครับ เพราะว่า วัดบางไทรนี้นะครับ ถามว่าอยู่ลึกไหมก็ห่างจากถนนใหญ่เยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าความเจริญไม่ธรรมดา เพื่อนๆและท่านผู้ชมท่านใดที่มีโอกาสถ้าเห็นแล้วก็ขอเชิญเลยครับ มาเที่ยวกันสักครั้ง อ่ะช่วงนี้เราก็มาถึงวัด บึงตะหอมแล้วนะครับ บริเวณด้านหน้าก็เป็นสมเด็จพุทธจารย์โต และองค์ที่สองก็หลวงปู่ทวด องค์ที่สามหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ แล้วก็บริเวณหน้าอุโบสถนี้ก็มีท่านท้าวเวสสุวรรณ ยืนอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่ วัดนี้แล้วนะครับ เรามาชมกันเพื่อเป็นพุทธบูชานะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมท่านใดที่มีความประสงค์ต้องการอยาก มาเที่ยวหรือว่ามาไหว้พระทำบุญร่วมกับทางวัด ก็ขอเชิญนะครับ เดินทางกันมาได้ทุกวันนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณทางขึ้นไปข้างบนนี้นะครับ ก็มี องค์พญานาคสองตนนะครับ อยู่ด้านซ้ายด้านขวาที่ราวบันได สวยงามมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เสร็จแล้วด้านหลังก็เป็นหลวงพ่อพุทธโสธร องค์ใหญ่นะครับ ประดิษฐานอยู่ สำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชม เยี่ยมองค์พระก่อนนะครับ ตรงนี้ก็งดงามอย่างมากๆเลยนะครับ ก็เป็นฐานของหลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้ก็เป็น ฐานขององค์หลวงพ่อพุทธโสธรมีบันไดสแตนเลสเดินขึ้นได้แล้วนะครับสำหรับช่วงนี้ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าถูกใจแล้วก็ติดตามกันไปเลยครับ มาร่วมสร้างบุญทำกุศลกันที่ วัดแห่งนี้นะครับ วัดบึงตาหอมนะครับ เป็นวัดสุดเขตของจังหวัดฉะเชิงเทราที่ติดอยู่กับจังหวัด นครนายกนะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆผู้ชมทุกท่านนะครับ ถ้ามีเวลาก็ติดตามพวกเรามา ครับสำหรับตอนนี้เราก็มาที่วิหารพระแล้วนะครับ พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมกันมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อเป็นพุทธบูชาเพื่อเป็นแนวทาง วันหนึ่งท่านอาจจะติดตามเรามานะครับ แล้วก็มาทำบุญไหว้พระกันที่วัดแห่งนี้นะครับ ก็เหลือเวลาไม่นานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันไป เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพบกันอีกนะครับ เพราะว่าสำหรับคลิปนี้เรานำมาเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่สวัสดี